สวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคมครับก็มีรายการมวยสนุกสนุก3รายการเลยทีเดียวครับวันนี้ก็เริ่มต้นที่เวทีมวยบลูอารีนาที่สมุทรปราการนะครับก็ ถ่ายทอดเวลา 11:45 น.ครับก็คู่เอกครับยอดขุนทัพ สก.สุไหงยิมวันนี้มาเจอกับคนองศึก ก.กัมปนาทนี่ผมดูสภาพร่างกายแล้วเนี่ยผมชอบยอดขุนทัพครับเพราะว่าดูร่างกายน่าจะสดกว่าแต่ว่าความแข็งแกร่งนั้นก็พอๆกันนะครับก็สนุกได้เสียครับแล้วก็มาที่ช่อง7สีช่อง7สีวันนี้ผมว่ามวยน่าจะสนุกทั้งรายการเลยเดียวตั้งแต่คู่แรก นะครับแต่ว่าเรามาวิจารณ์2คู่นะครับไม่มีนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์นะครับวันนี้ก็ชิงแชมป์รุ่นฟลายเวทกับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่โอ้โห แข็งทั้งคู่ครับแต่ผมดูแล้วในกล้าผจญนี่กระดูกน่าจะเหลื่อมกว่าผมให้กล้าผจญครับแล้วก็คู่เอกครับวิว เพชรโกศลวันนี้มาเจอกับดีเซลน้อยสจเล็กเมืองนนท์นี่วิว เพชรโกศลนี่ดูฝีไม้ลายมือนี่ดีครับผมชอบวิวครับแล้วก็มาถึงรายการมวยอตก3ครับเป็นรายการศึกมวยช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับวันนี้คู่เอกครับเพชรรุ่งนายก ไก่แปดริ้วครับวันนี้เจอกับ เมสซี่ แป๋งกองปราบแม่มวยยาว แล้วก็เพชรรุ่งฝีมือครับแต่ว่า เมสซี่นี่ได้เปรียบช่วงวันนี้ผมกัดฟันให้เมสซี่ครับก็มีเมสซี่ครับแล้วก็มีวิวกล้าผจญรวมทั้ง ยอดขุนทัพนะครับลองไปลุ้นดูครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนที่ติดตามแฟนเพจ SMM มวยไทยรายวันนะครับ วันนี้ครับทัศนะคู่เอก7สีครับวิว เพชรโกศลพบกับทางด้านดีเซลน้อยสจเล็กเมืองนนท์ครับ127 ปอนด์เมื่อเช้าเนี่ยเจ้าวิวลดไป 1.5 ปอนด์ครับส่วนดีเซลน้อยนะครับมาขาดไปประมาณสัก 0.2 น้ำหนักเนี่ยครับ127เนี่ยเป็นน้ำหนักของวิวครับวิวเป็นมวยทรงจุกจิกฝีมือนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับได้หน้าเสือ นะครับแล้วก็ได้ความเป็นเจ้าบ้าน ส่วนดีเซลน้อยเนี่ยล่าสุดชนะมงคลชัยมาเด็กก็กำลังมั่นใจครับไฟนี้ซ้อมสจเล็กเมืองนนท์นะครับแต่เกมแบบนี้เนี่ยนะครับ เจอลูกจุกจิกกวนใจของเจ้าวิวนะครับดีเซลน้อยปวดหัวหน่อยนะครับวันนี้ครับ ชอบไปที่วิว เพชรโกศลครับได้หน้าเสือเจ้าบ้านอาวุธจุกจิกหลากหลายกว่านะครับจะแจ้งเกิดครับด้วยการเอาชนะดีเซลน้อยสจเล็กเมืองนนท์ได้ฟันธงไปที่วิวครับ
สวัสดีครับ3ตัวตรงฟันธงตัวเป้ากับรองออสสารคามวันนี้ ส่องกล้องไปที่ช่อง7สี คู่ที่2ในรายการวันนี้ชอบไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ สารวัตรสมพรภูมิพัฒน์ ลูกพี่ใหญ่มาสั่งการติดขอบริงไซด์ เชื่อว่าจะย้ำแค้นเอาชนะเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงไปได้ รองคู่เอกวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์รุ่นไฟเวท7สียังชอบไปที่นมเปรี้ยวโตราชทัน เสียแขกสั่งลุยทุกมิติ จะเอาชนะกล้าประชนลูกบ้านใหญ่ไปได้คู่เอกนำรายการวันนี้ ยังชอบไปที่วิว เพชรโกศลไปนี้ซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชร ฝีมือด้วยกันเชื่อว่าน่าจะผ่านดีเซลน้อย สจเล็กเมืองนนท์ไปได้3ตัวตรงฟันธงตรงเป้ากับรองสารคามอยากให้แฟนมวยได้ขอให้โชคดีชมมวยให้สนุกเฮงเฮงเฮงขอรับ
และก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดรับชมเรื่องราวใหม่ๆของช่อง SMM Sport